จั่งแซ่บเนาะ พุ้นน่ะ มาครับ เอา หยองพริกโดดพร้อม เอา หยองลูกโดดครับ โอ้ แซ่บ ลาบเนื้อก้อยเนื้อนี่มันต้องขมนะพี่น้อง ถ้าบ่ขมบ่ผ่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง บ่าวแม็กได้ก้อยเนื้อ ลาบเนื้อพี่น้อง โอ้ย ลาบมาแบบเหนียวๆ เด้อพี่น้อง ผักนางหญ้าจัดหนักจัดเต็มพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย มาเป็นสวนเลยครับพี่น้อง มีโหระพา กระเทียม พริกสด แล้วก็หอมป้อม ต้นหอม อันนี้ผักกาดอยู่พี่ หอมแขก ผักกาดขาว แล้วก็ต้นหอมใหญ่คือเก่าเฮาพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวแม็กทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อครับผม ใส่มาแบบเหนียวๆ เลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเหนียวเฮาอยู่ทางใต้พี่ โอ้ บ่าวแม็กสิกินให้เบิ่ง ว่ามันเหนียวส่ำใด สิคุยให้เบิ่งนะ <laughs> โอ้ย พุ้นนะ คำแบบพิเศษพิเศษเลย เอ้า มาแซ่บนำบ่าวแม็กครับผม โอ้ แซ่บมากพี่น้อง มาแบบขมๆ เลยครับ โอ้ เรื่อง บ่าวแม็กแกะคาวมาเรียบร้อยเลยเด้อครับ โอ้ย กินผู้เดียวนี่ใส่คำใหญ่ๆ เลย จั่งแซ่บเนาะ พุ้นน่ะ มาครับ เอา หยองพริกโดดพร้อม เอา หยองลูกโดดครับ แซ่บพี่น้อง ใส่พริกลาบเหนือพร้อมพี่น้องเอ้ย ใบบักกูด ต้นหอม หอมป้อมใส่ ดีขมๆ ใส่บาดนี้บ่ คักเลยครับผม คุยกินคุยกินแล้วแหละ โอ้ ได้การครับ ใส่ต้นหอมเบิ่งนะ โอ้ แซ่บ ลาบเนื้อก้อยเนื้อนี่มันต้องขมเลยพี่น้อง ถ้าบ่ขมบ่ผ่านครับ โหระพา ลาบมาแบบเหนียวๆ เลยพี่น้อง บ่าวแม็กฟักเอา ฟักลาบเอาครับ พู้นนะ โอ้ ได้การ ได้การ <coughs> พู้นน่ะ มะระน้อยพี่น้อง กำลังพอดีเลยรุ่นนี้ ใส่กับมะระน้อย โอ้ย คักๆ เลยล่ะ <coughs> ขมจืดพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ มีในเหรอนะพี่น้อง <laughs> มีในเหรอ ขมขนาดเลย พู้นน่ะ แซ่บ ลาบมาถาดหนึ่งเอาโลด ผักก็ปลูกเองพี่น้อง แซ่บ ผักมันหลายนะ มันก็เลยแซ่บ ได้เรื่องพี่น้อง ได้เรื่อง โอ้ โอ้ คักพี่น้อง พอดีมับเลย พุ้นนะ เออ เชื่อครับ อันนี้ขม โอ้ ขมคักขมแน่ มาหน่อย ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับผม คาแข้ว <laughs> เอา ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ สวัสดีครับ